เฮ้ย โอ้ย มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Bayern Munich ค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะเปิดได้ใครนะคะ เข้ามาแล้ว ปึ๊บ นี่ส่องใครดีเอ่ย นี่ก็ส่องมั่วๆไปเลยนะคะ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ หมับ เอ้ย ข้ามไปเลยค่ะ เข้าไปใหม่นะคะ นี่ ต้องทักทายให้หมดทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะน้อยใจกัน ป๊าบเอา ป๊าบ ชืบ มา ปึ๊บ มาไหมเอ่ย ข้ามไปเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ ต้องค่อยๆส่องใจเย็นๆนะคะ มา เปิดเลยแล้วกัน เฮ้ย โอ้ย มาแล้วค่ะ จะเป็นใครเอ่ย จะเป็นใครเอ่ย Beckenbauer นะคะบาวเออร์บาวเออร์ เอ้ยเจนยังไม่มีด้วยนะคะแต่เจนว่า เจนจะพอแล้วนะคะได้ Beckenbauer เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะเจนจะ ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ พอแล้วค่ะค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊ง